โอ้โห
โอ้ทับเพื่อนแรงดูทับเพื่อนแรง เพื่อนบอกพอแล้วพอแล้ว
อะไรเป็นไรดู
โอ้ย
เออ
เกียงห้อยน้องโอ้ย
เจียงห้อยไว้สั่น
เกียงห้อยเกียงห้อย รถถัง เร็วเต้
อืม ดู ดูมันเล่น ดูมันเล่นนี่
ดึงหางมาดึงมาดึงมาเออดึงมา
เออดึงหางเร็ว
หางมาเออ
เออฟาดเออเอา
เออ มันจะดึงหางละ
เออ
ดึงหางเย็บ
ดึงหางตัวเองไหม
เย็บเออเย็บด้วยเย็บด้วยเออเย็บด้วย
เย็บมือเย็บมือ โอ้โห
โอ้ทับเพื่อนแรงดูทับเพื่อนแรง เพื่อนบอกพอแล้วพอแล้ว
เว้ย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 ดูดนมแล้วนะ ถ้าดูดนม ตะมุติมิอยู่
ทับเพื่อนละโอ้ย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  ทับเพื่อนเลย
เพื่อนแบนนะเว้ย เป็นไงไหมฮะ เหนื่อยไหมครับ
พอทนได้ครับผม
อะไรนะ
พอทนได้
อ๋อแล้วเป็นไงป่วยหายแล้วบอ
อ๋อสี่เดือนไป
เอาเลือดอีกไหมครับเอาเลือดดีๆของผมไหม
เลือดเลือดอย่างนี้ก็ดีแต่ว่าลืมนะเลือดลืม
ลืม เลือดลืมเหรอ
ชอบลืม ไม่รู้ลืมอะไรประมาณนี้เงินเงินก็หายห้าสิบบาทลืม <laughs> เสื้อกระเป๋าใส่ตัวไหนหายตัวไหนบุ ใส่หัวนะ เออละให้เนี่ยปัด
เฮ้ยน่ารักอย่างนี้นะ พวกช้างน้อยนี่ เออเออเอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไป เออเอาเข้าไปเอา
หางไว้ดิหางไว้ จริงไม่จริง โอ้อะไรเนาะ
อะไรเป็นไรดู
โอ้ย
เออเออ เออ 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 เออ
นะ ใช่ไหม เออใจพอดี โยนแล้ว
โยนตัวเนาะ
เออโยนกระแตะไงเหรอ แต่โยนข้างเลย ให้ครบด้วยให้ครบ
ดูหนังเลย ดูตูดดิ นี่ นะครับ นะครับ เจ้าจะไปเสื่องตัวไหนนี่ คันว่ายานมนี่
ยังไม่รู้เลย
บอสบุญจะไปเสื่องตัวไหน
ซึ่งตัวเก่าหรอวะมันติดตัวเก่า
เนาะมันเป็นตะไงดีตัวเก่านะ
ถ้าเขาอยู่เลย
เขาก็จะอยู่ตัวจะไปใส่
ซึ่งเดียวกับติดแล้ว อยู่หลายปี
สองปี เออ
โอ้ ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ออกโยนกับเพื่อนเลยพ่วนนะ ทั้งดินทั้งหยังโอ้ย
เออ
เอานะครับจับจับให้มันเลยนะครับ
ไหม
จับให้มันเถอะ
ไปยัง
เขาจับไม่ได้
ไปยัง
เขาอยากจับ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เป็นไงเริ่มเหนื่อยยังเหนื่อยยัง
เอ๊ะ เอ๊ะ
เหนื่อยยังเริ่มเหนื่อยยัง
เอาดู พับเพียบ นั่งพับเพียบ
โค้งสร้างมันนี่เชื่อป่ะ
เยอะ เออมันก็เชื่อป่ะล่ะว่าจะเป็นลูกสร้าง ว่าแต่มันใน เป็นสร้างให้นี่
สร้างคือใครกับใครพ่อมัน
อืม ถ้ามันนิสัยคือพอมันก็สิดีไปอีกเนาะนิสัย เฉมเฉม นิสัยเฉมเฉมครับ เออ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 โอ้ไถไถเออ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  เออ เออเออเออเมื่อวานผมไปดูคลิปคลิปอินเดียนะ หมอไปยิงยาช้างอยู่ที่อินเดีย พอไปยิงยาช้างเสร็จช้างวิ่งกลับมา หมอวิ่งลงข้างทางช้างก็วิ่งลงข้างทางครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับหมอ
หมอรอดไหม
หมอสิรอดบ่เราสั่งง่ากูเรากูเรา ช้างป่านะ
มันมีสูตรเหรอ
บอเขาไปยิงซ้ำนี่เหรอเขาว่าซ้ำเสาเหรอเอา
ยิงปุ๊บไม่ใช่ว่ายามันจะออกฤทธิ์ที่ไหน
แม้นกันยิงปุ๊บเลยก็
ก็สิบนาทียาออกฤทธิ์
ตอนแรกยิงยิงยิงเลยก็สางมาแลนไปหน่อยนึงแล้วมันก็ยืนเบิ้ง มาทีนี้พ่อสางมาแลนกลับมาแล้วแลนประทันแลนลงข้างทาง
ก็ ก็ให้หมอที่เขายิงยาสลบบน
อืม
ก่อนที่ยิงยาสลบไม่ใช่ว่าจะออกฤทธิ์ที่ไหน สิบนาที
สาม สามสิบนาทีครับ
อืมสิบนาทีนี่คือเร็ว อันนี้ยิงปุ๊บจะไปดูเงี้ย โหมันยังไม่ทันยาไม่ได้เข้าร่างกายเลย
อืม
หันมาปุ๊บ พุทโธธัมโมสังโฆเลยเหรอ
แต่ว่า พระควัตโตอภิธรรมเลยใช่ไหม
ยิ่งมีคาถาหายหายตัวได้ยิ่งหนักเลย คุณหมอคุณหมอเด้อ
อืม
ฮะ
อืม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  อืม
เออนี่ไหม
เอ๊ะ มะอยู่นี่เนี่ยมะนี่ น้ำน้ำเจ้าเบิ้งนั่น
เออนี่ไหม
มะนี่เนี่ยมะนะ
เย้ หน้าเขาจะออกเหมือนไอ้รถถังแล้ว
อืม
เจ้าที่เขาเขามองแหละ
งาอะไรงาอะไร
โคบานโคบาน
เออ เย้
งานนี่ไม่ต้องห่วงงาสวย
เย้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  เด้อ
คนที่เขาเลี้ยงงาเขาเขาเลี้ยงช้างงาเขาชอบแบบนี้แบบแซมสันเนี่ยใช่ไหม
เด้อ เด้อ
งาแบบแซมสันเนี่ยใช่ไหม
เออ แมน
เออพี่บัวเงี้ย
เออ
งา มันเพิ่มใช้เพิ่มเงี้ยงาเงี้ย
ใช่เพิ่ม
เขาต้องการ
ตาเหลืองอะไรอ้วนเลย งาคืออะไรเดี๋ยวยังนะเท่ๆไหม งาแปลกๆไหม
อันนี้มีบัวบานตัวหนึ่งเลยที่ว่าอยู่อยู่บ้านกระโพเนี่ยยังอยู่ปะฮะ
อยู่กับไปส่งยาอยู่เลย
เออที่ว่าเขาซื้อไปแต่ก่อนเนี่ย บัวบานอะไรที่ตะพงเตี้ยเลี้ยงแต่ก่อนน่ะนะ
อืมถ่ายปีเตอร์ใช่ไหมครับ
ที่ว่างานที่สวยน่ะ เออยังอยู่ปะ
ไปอยู่ไปอยู่อย่างไปอยู่ ล้านปีบ่
โชคชัยบ่ นั่นแหละสวยนั่น
เอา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 ทำยังไงเอาเอา
คนที่เพิ่น
เอา
มีเงินหลายๆเพิ่นก็ไปซื้อไว้เพิ่นประดับบารมี
เอา เอา พี่น้องเอ้ยอย่าไป คันว่าจะซื้อสร้างไปเลี้ยงอย่าซื้อไปเถาะ ยาก อย่างน้ำ อย่างน้ำมะพี่น้อง
โซ่เด้
ฮะ โอ้สงสารสร้างนี่
ตัดโซ่แล้วก็แล้ว โซ่
ไอ้อ้วน
คนไม่หามาที่ไหนคิดว่ามาโซ่เลย
ไปแล้วนะครับ